โรงเรียนวัดสามงามคงทองอนุสรณ์ดุจบิดามารดอนของพวกเรา เป็นสถาบันที่ได้สั่งสอนขัดเกลาให้พวกเรานั้นเป็นคนดี
โรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในตำบลสามง่าม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต1
ของพวกเรา
จากการเรียนการสอนนับถึงปัจจุบัน เป็นเวลา 98 ปี มีอาคารเรียนทั้งหมด 7 หลัง อาคารประกอบ 6 หลัง บ้านพักครู 7 หลัง ตั้งอยู่บนพื้นที่ 25 ไร่ 1 งาน 66 ตารางวา เปิดทำการสอนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งสิ้น 1,454 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 80 คน เป็นข้าราชการ 60 คน ครัวตาจ้าง พนักงานราชการ แม่ครัว คนงาน และนักการภารโรงอีก 22 คน บริหารจัดการโดยการนำของนายสราแสนกันคำ ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการโรงเรียนเชี่ยวชาญ พร้อมทีมรองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้ง 3 ท่าน
หลวงพ่อเต ลูกขอบูชา หลวงพ่อพาให้โรงเรียนเจริญ ชาวประชา ร่วมสรรเสริญ ลูกเหลืองน้ำเงิน ใจให้ว่า
ในด้านการจัดการเรียนการสอนนั้น โรงเรียนมุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม นำความรู้ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่สอดคล้องกับโลกในยุคปัจจุบันที่ว่า โรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์เป็นโรงเรียนสู่มาตรฐานสากล นักเรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 ดำรงตนอยู่ในคุณธรรมความเป็นไทย ตามวิถีหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีคำขวัญที่แสดงถึงเป้าหมายของการพัฒนานักเรียน นั่นคือ คุณธรรมเด่น เน้นวิชาการ เชี่ยวชาญเทคโนโลยี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง จากจุดเน้นดังกล่าว ที่นอกจากจะทำให้นักเรียน ซึ่งเป็นผลผลิตที่สำคัญที่สุดของโรงเรียน มีคุณธรรมนำความรู้แล้ว ยังปรากฏเป็นภาพสะท้อนแสดงถึงซึ่งเอกลักษณ์ของโรงเรียน ที่ผู้พบเห็นต่างประทับใจ นั่นคือ ยิ้มสดใส ไหว้งดงาม ตามวิถีพุทธ จากการจัดการเรียนการสอนดังที่กล่าวมาแล้วนั้น ส่งผลให้โรงเรียนได้รับคัดเลือกจากหน่วยงานต้นสังกัด ให้เป็นโรงเรียนนำร่อง โรงเรียนแกนนำ และโรงเรียนต้นแบบหลายรายการ อาทิ โรงเรียนในฝัน โรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ สถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ ศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบ ศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ระดับประถมศึกษา ประจำอำเภอดอนตูม ศูนย์อาเซียนศึกษาต้นแบบ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต1 โรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเขต1อีกด้วย
วินัยใฝ่รู้เชิดชูคุณธรรมไม่หวั่นไหว
โรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์มีการบริหารและการจัดการที่เป็นระบบและมีคุณภาพ ใช้หลักการบริหารที่หลากหลาย เช่น หลักธรรมาภิบาล หลักคุณธรรม3 ป.ได้แก่ ปฏิบัติ ปริยัติ ปฏิเวท และน้อมนำศาสตร์พระราชามาสู่การปฏิบัติ หลัก SBM School Based Management และกระบวนการ PDCA มาใช้ในการบริหารและการจัดการได้อย่างผสมผสานและลงตัว เน้นการกระจายอำนาจ และเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วม โดยใช้กลยุทธ์ให้ระเบิดจากข้างใน
โรงเรียนวัดสามงามแหล่งพันไม้งามชูช่อสดสวยวิไล
ในด้านผลงานที่ถือเป็นเกียรติยศและความภาคภูมิใจ คือ โรงเรียนได้รับรางวัลเสมาปปส.ผลงานดีเด่นระดับเพชร ในปีการศึกษา 2561 จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง จากสาธารณสุขจังหวัดนครปฐม รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2563 ระดับเขตตรวจราชการที่ 2 ประเภทสถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ระดับทองอันดับที่ 3 รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ เรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ บนวิถีความพอเพียง โดยใช้รูปแบบเกษตรโมเดล บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการคัดสรร1โรงเรียน 1 นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ตามโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ปีการศึกษา 2563 และผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ เหนือสิ่งอื่นใด คือการที่โรงเรียนผ่านการประเมินและคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ถึง 3 ครั้ง ในปีการศึกษา 2528 ปีการศึกษา 2553 และปีการศึกษา 2557 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โรงเรียนจะรักษามาตรฐานคุณภาพ และพัฒนาต่อยอด เพื่ออนาคตเด็ก อนาคตชาติ สืบไป
โรงเรียนวัดสามงามแหล่งพันไม้งามชูช่อสดสวยวิไล ลีลาวดีพลิ้วใบ เนินแจงซึ่งใจยิ่งใหญ่สวยงาม